แชมป์แมตช์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอดตัวเพราะทีมงานดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆ
รอดตัวนะครับกับน้องต้อมนะครับนะที่หนึ่งนะครับโอ้โหปฐมฤกษ์นะครับของปีนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับวันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งพาเพื่อนๆมาแข่งขันนะครับชิงหลิวนะที่บ่อตกปลาบัวสลีฟิชชิ่งจังหวัดเชียงรายนะครับนะวันนี้หัว สามหมื่น บาทนะครับนักกีฬาทั้งหมด สี่สิบ สายเบ็ดเดี๋ยวลุ้นกันนะครับนะเดี๋ยวเซตอุปกรณ์กันนะครับนะ นักกีฬาวันนี้ก็มากันทุก เชียงใหม่ก็มีนะครับเชียงใหม่เชียงรายนะ น่านนะครับแล้วก็พะเยานะมากันภาคเหนือตอนบนนะครับมาเกือบทุกจังหวัดเลยนะเดี๋ยวลุ้นกันนะเพื่อนๆนะเซตอุปกรณ์ไว้ระยะ สี่จุดห้า นะครับนะเพื่อนๆนะเพราะว่า กำหนดระยะระยะคันไว้ที่ สี่จุดห้า นะก็เซตเป็นลักษณะงาน balance แตะ นะ balance แตะ ไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนนะ เซตไว้สองระยะคันครับ สองจุดเจ็ด ก็เซตเป็นหน้างอนะเซตเป็นหน้างอไว้นะครับเดี๋ยวจะเล่น สี่จุดห้า ก่อนนะ มา ลุยกัน มาทำการ สมเหยื่อกันนะเพื่อนๆ นี่ครับไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆครับหนึ่งซองนะใส่หมดเลยครึ่งกิโล ผมเหยื่อหน่อยนะ ใส่ทั้งหมดเลย ครับหัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างครับหนึ่งกำมือ ใส่เข้าไปเลย แรงๆหน่อยนะ แดงเหนือเมฆครับ ถมหน่อย เยอะเลย เล่นกินหน่อยเล่นกินหน่อย นี่ครับ เชิญเล่นกินนะ ใส่เข้าไปเลย วันนี้ตัวปิดเกมผมเตรียมขนมปังมากับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆน้ำกันนะเพราะว่า หมายนี้น่าจะกินเป็นชิ้นเกี่ยวมากกว่านะขนมปังไม่น่าจะกิน จากที่เคยเปิดมานะครับ ส่วนใหญ่เป็นปลานิลนะ นิลล้วน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ก็เตรียมขนมปังไว้อยู่นะครับ สวยงาม ใหญ่ไหม พักไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปทำตัวปิดเกมครับนั่น นี่ครับตัวปิดเกมนะชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปน้ำเมฆครับใส่เข้าไปเลย ใส่หัวเชื้อเร่งกินเข้าไปหน่อยนะครับ เพิ่มความคาวให้เหยื่อนะ ทีนี้ก็ผสมน้ำอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยนะครับนะ ผสมตัวหัวเชื้อกับน้ำที่บ่อก่อนนะ แล้วก็เอามาเข้ากับตัวชิ้นเกี่ยวได้เลย ตัวนี้เป็นลักษณะงานกูเตนนะเพื่อนนะ กูเตนผสมหัวเชื้อนะครับไม่เป็นอันตรายต่อปลานะ กูเตนที่ใช้ก็เป็นเกรดของคนกินนะครับ นะ สร้างใยขึ้นมาครับ ดูดน้ำค่อนข้างเยอะนะอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวให้เหยื่อมันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ สร้างใยขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่ะ สองตัวนี้ครับนะลุยกัน
จะลองครับนะครับ โอเคครับนักกีฬาท่านไหนพร้อมเริ่มการแข่งขันได้ครับผมขอให้นักกีฬาทุกท่านโชคดีครับ
ลุยกัน
เริ่มการแข่งขันครับเพื่อนๆวันนี้ไซส์หลักนะครับเล่นกันที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับแล้วก็ขันชั่วโมงอีกหกชั่วโมงนะครับนะส่วนไซส์รองและไซส์ใหญ่ไม่มีนะครับนะวันนี้นะครับจำนวน สี่สิบ สายเบ็ดค่าสมัคร สองพัน บาทเต็มแผงนะครับรวมทั้งหมด สิบห้า รางวัลเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆนะก็เหยื่อแรกครับลงไปก็ทำการอ่อยไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าวันนี้ผมจะหาไซส์ได้หรือเปล่านะครับนะสำหรับไซส์หลัก ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับแล้วก็ขันชั่วโมงนะครับเพื่อนๆส่วนเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับผมใช้เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับเป็นตัวปิดเกมนะครับหุ้มด้วยไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับก็การแข่งขันวันนี้นะครับนักกีฬาเต็มพิกัดบ่อ สี่สิบ สายเบ็ดนะครับนะ ก็ปลาตัวแรกนะครับจัดมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าไซส์หรือเปล่านะเพื่อนๆนะก็ตัวนี้ก็น่าลุ้นอยู่นะครับนะน่ารักน่าลุ้นนะครับนะก็ลองไปชั่งดู ปลาตัวแรกนะครับเดี๋ยวลองนำไปชั่งดูนะครับว่าจะเป็นไซส์ไหนนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าปลาแต่ละบ่อนะครับน้ำหนักจะไม่เท่ากันนะเราต้อง
น้อยครับ โอ้
อามาดูตัวปลาก่อนนะครับว่าจะเป็นไซส์ไหนจะเข้าไซส์หรือเปล่านะครับปลาตัวนี้ก็ไซส์สวยอยู่นะเพื่อนๆนะเล่นกันที่ศูนย์จุดเจ็ดสาม
สองสองเทือครับ ยังครับซีเรียส มันต้องมีน็อตตั้งลุ่มอัน มีน็อตอัน
นะเดี๋ยวดูกัน
เจ็ดศูนย์โอ้โห
อ๋อตัวนี้นะครับเกือบไปนะครับเพื่อนๆนะเกือบไปนะครับต้องหาใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง
เจ็ดศูนย์อ่ะรู้ละเหลืออีกสามกิ๊กครับเพื่อนๆ ศูนย์
ปลาตัวแรกนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับถือว่าใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆนะก็ต้องจำไซส์ปลาไว้นะครับนะก็ปลาบ่อนี้นะครับกินค่อนข้างจัดนะครับชั่วโมงแรกนะลงเป็นกินเลยนะครับตอนนี้การตั้งตกผมก็ตั้งเป็นลักษณะงาน balance แตะอยู่นะครับนะตัวนี้ก็เข้าไซส์อีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะภาคเช้าชั่วโมงแรกนะครับผมจะพยายามชั่งปลาทุกตัวนะครับที่เข้าตานะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ไซส์นะครับจำทรงของปลาและก็ไซส์ของปลานะครับการแข่งขันนะครับไม่ใช่ว่าจะหาปลาได้อย่างเดียวนะครับการชั่งปลาก็สำคัญนะครับนะก็เราต้องชั่งทุกตัวนะครับเพื่อให้รู้นะครับน้ำหนักว่าประมาณไหนถึงจะใกล้เคียงกับไซส์หลักนะครับตัวนี้ก็ต้องไปเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ
ครับผม ไอ้ ปลาอะไร เจ็ดห้าครับ โอ้โหล้ำไปอยู่
ปลาตัวที่สองนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเลยไปสองกิกนะครับถือว่าเข้าตาอยู่นะครับปลานะที่ผมนำไปชั่งนะครับก็การชั่งปลาสำคัญมากๆนะครับกับการแข่งขันนะครับไม่ใช่ว่าจะหาปลาได้อย่างเดียวแต่ชั่งปลาไม่แม่นนี่ก็ลำบากนะครับก็การชั่งนะครับเราก็ต้องไปทุกตัวนะครับในชั่วโมงแรกนะเพื่อให้เรารู้นะครับว่าทรงอ้วนผอมยาวหรือน้ำหนักขนาดไหนถึงจะเข้าไซส์นะครับตัวนี้ก็ต้องไปอีกนะครับทรงก็สวยๆเลยนะครับหมายที่ผมนั่งนะครับได้ปลาเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับน่าไปชั่งทุกตัวเลยนะก็ต้องไปชั่งไว้ก่อนครับเพื่อนๆนะเผื่อมีอาการช็อตในชั่วโมงอื่นถ้าเรามีไซส์ปลาเนี่ยโอกาสที่จะได้รางวัลก็จะมีค่อนข้างสูงครับเพื่อนๆตัวนี้ก็ต้องไปเหมือนเดิมครับ
พ้นมือนะ มาเสมอเจ็ดสองมา ตัวเนี้ย โอ้เจ็ดหกคนเบ้ย ก็ไม่หลายตัวแต่เจ็ดห้าเจ็ดหกเนี่ย
ปลาตัวนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับเลยไปสามกิกนะครับก็ยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้เลยนะครับก็ตอนนี้ผมก็จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับเพราะว่ายังหาไซส์ไม่เจอนะครับนะจัดมาอีกแต้มนะครับก็ชั่วโมงแรกนะครับก็อยู่ท้ายชั่วโมงแล้วนะครับปลาก็เริ่มอืดขึ้นนะครับนะกินค่อนข้างช้าลงนะครับนะก็ตาม step ครับของบ่อแข่งนะครับนะครึ่งชั่วโมงแรกนี่กินจัดนะหลังจากนั้นก็จะเริ่มกินประปรายนะครับนะแต่ก็ยังพอหาตัวปลาได้อยู่นะครับตัวนี้ก็น่าไปชั่งอีกแล้วครับเพื่อนๆนะก็หมายที่ผมนั่งนะครับใกล้เคียงตลอดนะแต่ก็ยังหาไซส์ไม่เจอนะครับนะตอนนี้ ศูนย์จุดเจ็ดสาม เนี่ยน็อกรอบกันไปแล้วนะครับนะเก้ารางวัลนะครับขึ้นมาน่าจะสิบกว่าตัวแล้วนะครับสำหรับชั่วโมงแรกนะแต่ผมยังหาไม่เจอครับเอาตัวนี้ไปลุ้นอีกรอบนึงครับเพื่อนๆ
โอ้
นปเหนือเมฆ
โอ้เจ็ดหกคำมาก
ช่างจังตังไม่เอาอีกแล้วเพื่อนๆเลยอีกแล้วนะครับเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับตอนนี้เข้าสู่เวลาชั่วโมงที่สองแล้วนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้ผมปรับเปลี่ยนมาตกในลักษณะงาน balance ยกเหยื่อนะครับยกเหยื่อจากพื้นประมาณห้าเซนนะครับเพราะว่า balance แตะเนี่ยปลากินค่อนข้างอืดนะก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับยกเหยื่อจากพื้นประมาณห้าเซนนะครับดูทุ่นครับยกสูงแบบนี้เลยนะก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะครับเพราะว่าวันนี้ หลังจากชั่วโมงน้ำเดือดนะก็ปลากินเบาขึ้นนะครับนะก็ลองยกเหยื่อขึ้นจากพื้นดูนะครับก็ผมลอง สามสี่ เหยื่อแล้วนะครับมีอาการนะแล้วก็ได้ตัวปลานะครับแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับการแข่งขันนะครับก็ค่อนข้างจะกดดันครับตอกจมแบบนี้ครับไม่รอดนะเพื่อนๆนะเนี่ยฮะ balance ยกเหยื่อนะครับอาการทุ่นตอกจมนะครับนะวัดได้เลยนะครับตัวนี้ก็ไซส์ดีอยู่นะครับนะต้องไปชั่งไว้ก่อนนะครับเพื่ออ่าขึ้นแท่นไว้ก่อนนะครับเพราะว่าปลาตอนนี้เริ่มช็อตแล้วนะครับเริ่มกินช้าลงนะครับหาให้ได้ครับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม มีที่ยืนแน่นอนนะครับวันนี้เก้าช่องเก้ารางวัลนะครับเพื่อนๆ
ศูนย์จุดหกเก้า ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดครับ
ก็ยังไม่เข้าไซส์นะครับปลาตัวนี้นะ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับก็ยังเลยไปอีกสี่กิกนะครับเพื่อนๆนะ หายังไงก็หาไม่เจอนะครับเพื่อนๆนะก็พาเพื่อนๆมาดูอาการทุ่นดีกว่านะครับนะทุ่นบอลลูนวิ่งนะครับงาน balance ยกเหยื่อนะครับยกเหยื่อจากพื้นประมาณห้าเซนนะครับอาการทุ่นหลักๆก็คือตอกจมนะครับวัดสวนได้เลยนะครับอ่าแบบนี้ฮะเห็นไหมปลากินค่อนข้างเบานะเพื่อนๆนะรอกระชับแบบนี้วัดมีตัวแน่นอนครับก็หากันต่อไปนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้เข้าสู่ชั่วโมงที่สามภาคเช้าแล้วนะครับผมก็ยังหาไซส์หลักไม่ได้นะครับขันชั่วโมงก็ไม่ ได้นะครับหาไม่เจอจริงๆนะครับวันนี้นะก็ช่างจางตังไม่เอาอีกแล้วครับเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปลุ้นกันก่อนนะครับนะ
เออ <laughs> หมดเวลาครับหมดเวลาอ้าย ว้า หมดเวลาการแข่งขันภาคเช้านะครับก็ภาคเช้ายังไม่มีอะไรนะยังไม่ได้จดเลยนะครับส่วนโปรต้อมนะตอนนี้นำที่หนึ่งอยู่นะครับนะน้องในทีมงานเชียงรายฟิชชิ่งนะรอช่างอีกตัวหนึ่งครับลุยกัน นี่ลุยกันภาคบ่ายต่อนะเพื่อนๆนะภาคบ่ายนะครับผมปรับเปลี่ยนมาตกเป็นงานไร้สารเลยนะลูกหมุนตัวเดียวนะ ใช้เป็นทุ่นตัวเล็กนะ
ทุ่นไร้สารนะงานไร้สารนะครับเป็นไร้สาร balance แตะนะ ก็ตะขอก็ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะครับนะลดทุกอย่างนะครับชิ่งหน้าอ่าสี่ปอนด์ main หลักก็สี่ปอนด์นะลดทุกอย่างลงมานะครับ ลดทุกอย่างเลย เดี๋ยวลุ้นกันภาคบ่ายต่อนะครับเพราะว่าภาคเช้าเนี่ยชั่วโมงที่สามเริ่มเริ่มเข้าทับเหยื่อนะเริ่มไม่กินนะลองชุดเล็กนะชุดเบาสุดนะส่วนเหยื่อก็ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับไม่ไม่ใส่ชิปนะไม่ใส่ชิปนะครับเหยื่อช่วงบ่ายผมจะเป็น high grade ล้วนเลยนะ high grade ปลารวมล้วนนะครับกับตัวแดงเหนือเมฆนะ ก็ ตัว หัวเชื้อเร่งกินก็ใส่อยู่นะครับนะ ส่วนชิ้นเกี่ยวก็ตัวเดิมครับนะ เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวลุยกันภาคบ่าย ภาคบ่ายครับนะลดทุกอย่างนะครับ ลดทุกอย่างให้เล็กลง
เริ่มการแข่งขันภาคบ่ายครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมปรับเปลี่ยนมาตกเป็น งานไร้สาร balance แตะนะครับนะ ลดทุกอย่างให้เล็กลงนะครับ สาย main หลักสี่ปอนด์ชิ่งสี่ปอนด์นะครับ ตะขอใช้เบอร์ ศูนย์จุดสาม นะครับนะ ตัวทุ่นใช้เป็นทุ่นไร้สารตัวเล็กนะครับนะ ก็ปั้นเม็ดนวดนิ่มนะครับนะ ด้วยเหยื่อ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็หุ้ม ตัว เหยื่อผงนะครับไว้ที่สายนะครับ จับจีบไว้นะ เป็นตัวอ่อยนะครับ อ่อยไม่เยอะนะครับเพราะว่าภาคเช้าเราอ่อยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
เอาไอ้ผู้ช่วยสั่งผู้ช่วยสั่งแล้วเว้ย
ภาคเช้านะครับชั่วโมงที่สามปลากินค่อนข้างเบานะครับ
ผู้ช่วยสั่งน้องได้
ก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะครับ ผมคงจะใช้ชุดเบาชุดนี้นะครับ อีกสามชั่วโมงนะครับ เพื่อหาตัวปลาต่อไปนะครับนะ ชั่วโมงที่สามปลาก็เริ่มกินช้าลงนะครับ เริ่มอืดแล้วนะครับนะ เพราะว่าทุกคนนะครับต่างถมเหยื่อนะครับทำให้ปลามันช็อตนะครับนะทำให้น้ำมันเสียนะ พอน้ำเสียปุ๊บเนี่ยปลาก็จะไม่ยอมกินเหยื่อนะครับ เพราะฉะนั้นภาคบ่ายผมจะอ่อยให้น้อยลงนะครับนะ เน้นเป็นปั้นเม็ดนวดนิ่มนะครับนะในการตกนะเพื่อนๆนะรอปลาเข้ามาโฉบเหยื่ออย่างเดียวนะครับ เพื่อหาตัวปลาช่วงบ่ายครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ตอนนี้น้องในทีมงานนะครับ น้องต้อมนะก็นำที่หนึ่งนะครับ ปลาไซส์หลักอยู่นะครับนะ ก็นำในจังหวะที่ปลาไม่ค่อยกินแบบนี้เนี่ยมีช่องแน่นอนนะครับ ส่วนผมก็ต้องหาต่อไปครับเพื่อนๆ ปลาตัวแรกนะครับของภาคบ่ายมาแล้วครับเพื่อนๆนะ หลังจากรอเป็นสิบนาทีนะครับ กินค่อนข้างอืดแล้วนะครับนะ ตัวนี้นะครับกินเบามากๆนะครับนะ แต่กลืนนะเพื่อนๆนะ กลืนไปเลยนะครับ กลืนเบ็ดไปเลยนะ
ลื่นปุ่น
ก็ปลาตัวแรกภาคบ่ายก็ต้องเอาไปชั่งก่อนครับนะ เพราะว่ามีรางวัลขันชั่วโมงด้วยนะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวลองเอาไปชั่งดูครับเพื่อนๆ
ปิดปะก้าโอ้สุดเฮ้ยนี่อยู่เฮ้ย ฮะ
จุ่มจังพร้อมกันเนี่ย ปอนเหนือเมฆครับผม ศูนย์จุดเจ็ดเก้า
โอ้ยังใหญ่ไปกว่านี้
ปลาตัวแรกภาคบ่ายนะครับก็ยังใหญ่ไปอีกนะครับยังหาไซส์ไม่เจอเลยนะครับเพื่อนๆนะก็ขนาดที่ปลาก็กินก็ค่อนข้างยากนะครับไซส์ก็หายากตามไปด้วยนะครับนะภาคบ่ายนะครับก็กินแบบ ยากมากๆนะครับกินเบาๆนะวัดก็มีตัวบ้างไม่มีตัวบ้างนะครับนะเพราะว่าปลาเนี่ยเริ่มทับสายแล้วนะครับนะตัวที่กินก็กินแบบเบาๆนะครับแตะเบาๆแตะแล้วหายแตะแล้วหายนะครับขนาดผมปรับเปลี่ยนมาเป็นชุดเบานะครับก็วัดบางทีก็ไม่เข้าปากนะครับนะตัวนี้จัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับนะทุ่นจมแบบยาวๆนะครับก็มีอยู่นะครับปลาที่กินแบบยาวๆแบบนี้นะครับก็พอได้ไปชั่งนะครับได้ไปลุ้นไซส์กับเขาบ้างนะครับแต่ดูทรงตัวนี้น่าจะใหญ่นะเพื่อนๆนะก็ลองไปดูอีกทีครับว่าจะเป็นปลาอะไรครับเพื่อนๆ
เจ็ดแปดสิ เจ็บปวดดูหน่อย อะไรเอ่ย ป่ะ เอาขึ้นน้ำครับเลขศูนย์
ปลาตัวนี้ก็ยังใหญ่เกินไปนะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับไม่เข้าไซส์เลยนะตอนนี้ก็เข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายนะครับผมยังหาไซส์ไม่เจอนะขันชั่วโมงก็ยังหาไม่เจอนะครับนะวัดมาทีครับตัวนี้ ไม่น่าจะเข้าปากนะครับดูทรงการวิ่งแล้วนะครับจริงๆด้วยครับเพื่อนๆนะผมบอกแล้วครับปลาช่วงท้ายเกมนะครับเริ่มไม่กินเหยื่อนะแต่เข้ามาวนนะครับเข้ามาวนเหยื่อนะแต่ก็ไม่ยอมกินนะครับก็ถ้าเราวัดไม่แม่นจริงๆก็จะเป็นสภาพแบบนี้ครับเพื่อนๆนะ เกี่ยวหางนะครับมานะครับตัวนี้นะตอนนี้ก็เหลือเวลาการแข่งขันไม่มากแล้วนะครับนะไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับน้องในทีมงานนะครับน้องต้อมลมหลวงนะครับก็ได้ปลาไซส์เอกมาอีกหนึ่งตัวนะตอนนี้นำที่หนึ่งอยู่นะครับนะที่หนึ่งกับตัวเมื่อเช้านะครับอยู่อันดับที่สี่นะครับนะภาคบ่ายมากินอืดมากๆนะครับนะหาไซส์กันยากมากๆนะครับก็วันนี้ถ้าจะรอดตัวก็ต้องรอดกับน้องในทีมงานนะครับเพราะว่าเราทุกอย่างหารกันนะครับนะทุกอย่างหารกันหมดนะครับก็อ่าผมอาจจะพอรอดตัวกับน้องชายอยู่นะครับวันนี้หาไซส์ไม่เจอจริงๆครับเพื่อนๆ
หมดเวลาการแข่งขันครับเพื่อนๆนะ วันนี้น้องต้อมนะครับน้องน้องในทีมงานนะนำที่หนึ่งอยู่นะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับเหลือปลาสองตัวนะเพื่อนๆนะลุ้นกันลุ้นกันไปไปลุ้นต้อม ไปครับนะหัวใจเป็นยังไงครับน้องน้องชายครับนำที่หนึ่งอยู่นะครับ
สู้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 
สู้ๆ ตอนนี้เหลือปลาสองตัวนะเพื่อนนะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับนะ ลุ้นกันครับกับนัทต้อมครับจะรอดทั้งทีมงานหรือเปล่า <laughs> ตัวนั้นน่ากลัว
ตัวเอกน่ากลัว
อุ้ยเรียบร้อยดี
เออเอาแว่นไปตก
เออ
ได้น้อย
เออ
ตกเป็นหกแก่น้อยฮะ
มันต้องเป็นหก
เออ
เออกำลังกำลังเดี๋ยวกำลังจับจับ
นี่ครับตัวนี้ลุ้นครับ
กินกาปลากินก็ดีอ่ะ
ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ อ่ารอดไปหนึ่งตัวครับเพื่อนๆครับ ครับ
เจ๊นะ
กับน้าต้อมครับจะรอดหรือเปล่า
ทำไมไม่อัดหนักๆอ่ะ
เราจะรอดหรือเปล่าครับ
แล้ววันนี้บอกว่า อยู่นี่นะ
เอาละครับตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายครับโอ้ โหไงนี่
ไงไงไอ้
ไง ไงไง รอดทั้งทีมงานครับ
รอดแล้วครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วย ครับผมเพื่อนๆครับวันนี้รอดตัวนะครับกับน้องต้อมนะครับนะที่หนึ่งนะครับโอ้โหปฐมฤกษ์นะครับของปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะน้าต้อมสุดยอดเลยนะครับนะก็ต้องยอมจริงๆฮะวันนี้รอดตัวเพราะน้องชายจริงๆนะครับน้องต้อมลมหลวงนะครับสามหมื่นบาทนะครับเพื่อนๆนะก็
ตายแล้วกลับมาได้
ตายแล้วกลับมาได้นะวันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ดีมากๆนะถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับน้ำต้อมลงหลวงนะครับเข้าไปติดตามได้นี่ ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆลุยกันต่อ